ก็สวัสดีครับเพื่อนๆได้อยู่เมืองไทยได้อยู่ต่างประเทศเนาะ ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ เพราะอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ เกิดปรากฏการณ์เอลนีโญ ก็ให้ดูแลสุขภาพตัวเอง นะครับ ทานอาหารก็อย่าทานเผ็ดนะครับ มันจะทำให้เป็นโรคกระเพาะ พยายามอย่าเจ็บอย่าป่วยเดี๋ยวจะปวดกระดูกนะครับ อากาศมัน เปลี่ยนแปลงบ่อย วันนี้ก็จะมากล่าวถึง เรื่องการทำกับดักนะผจญภัยแบบทหารกันบ้างนะทหารตำรวจแนว เดินป่าเดินป่าหน่อยนะ ซึ่งปกติจะไม่ค่อยพูดถึงเพราะมันจะเป็นดาบสองคมเนาะ วันนี้มาทำกับดักกับกับดักเวลาที่เจ้าที่ทหารตำรวจปฏิบัติหน้าที่นะเช่นทหารพรานเรานะทำงานแต่ก่อนนะแต่รุ่นใหม่ๆทุกวันนี้มันไม่มีสอนนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาสาธิตทำให้ดู นะเป็นกับดัก กระสุนชนิดแบบเหยียบเนาะแบบเหยียบ ซึ่งสามารถวาง ได้ทั่วไป ความรุนแรงมันจะขึ้นอยู่กับชนิดและขนาดของ กระสุนที่เรานำมาใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำครับ ไปดูกันนะครับอันนี้ไม่ อ่าอยากให้ทำตามครับเด็กๆหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เป็นการพูดแสดงถึงว่า ในสมัยนั้น งานในการสงครามเขาทำอะไรยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเราก็ ไปดูกันนะครับศึกษาไว้ให้เป็นความรู้ เราเดินป่าเดินอะไรจะได้ปลอดภัยว่าจะเจอพวกดักสัตว์ทำไว้มั่งอะไรมั่งนี่นะ อันตรายนะครับโอเคครับเพื่อน นี่ ครับเป็นหน้าตาข้าวของ กับดักที่เราทำขึ้นไม่ว่าจะดักสัตว์หรือใช้เดินป่าดักคนนะครับ เป็นกับดักกระสุนเนาะอันนี้เป็นขนาดเก้ามม อันนี้สาธิตให้ดูนะครับอันนี้ถ้าวางจะเป็นไม้นะครับเป็นเหล็กฝังไว้ในดิน ตัวนี้เป็นเข็มแทงชนวนที่จะทำจากตะปูหรือตะปูเกลียวก็ได้นะครับ นี่ถ้าอยู่ในป่าถ้าจะใช้ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ที่มันขนาดพอดี พอดีมันทำให้ตะปูเอ็นเอียง ก็เวลาเราวาง กระสุนลงไปมันก็จะมี ช่องของเข็มแทงชนวนอยู่ตรงนี้นะครับเราก็วางให้ตรงกับ เข็มแทงชนวนเนี่ยที่เราจะใช้นะครับ ตัวนี้คือตัวที่จำลองให้ดูว่าเมื่อมันอยู่ในดินแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้ฝังดินโผล่คือให้เหลือขึ้นมาครึ่งนี้เวลาเหยียบจะเหยียบกดลงไป อันนี้เราผ่าให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงไม่กลไกไม่ซับซ้อนครับ นี่เป็นเข็มแทงชนวนนะที่ใช้แทงชนวน เพื่อขับส่งกระสุน ใช้ในการดักสัตว์ จนทำให้เกิดการบาดเจ็บนะ ลักษณะการวางก็ จะวางไว้แบบนี้ ได้ฝังไว้ในดินให้เหลือครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้จะในป่าเราใช้ไม้ไผ่ ที่พานเราทหารพรานเราจะใช้ไม้ไผ่นะรุ่นก่อนสมัยนี้ไม่มีทำนะครับเราไม่รู้เรื่องกัน นะ ได้เหยียบปุ๊บมันก็จะกดลงมาตรงเข็มมันก็จะทำงานนะครับทำให้ ศูนย์พุ่งขึ้นจากดินนี้พุ่งขึ้นไป ทำให้ได้รับการบาดเจ็บ ก็เจ็บน่าจะมากขึ้นอยู่กับ วัสดุที่ใช้กระสุนที่เราใช้นะครับ ก็เดินป่าด้วยความระมัดระวังเนาะ มันไม่เหมาะที่จะไปทำเล่นนะครับนี่ภาษาที่รู้ว่า ใช้ในงานสงครามงานดักสัตว์ในอะไรกับดัก ของเวียดกง ทหารพรานเราเวียดนามเวียดกงหรือใช้รบกันแต่ก่อนเขาทำแบบนี้นะครับกองโจร นะโอเคครับเพื่อนๆเราเจอกันครับผม